ตอนนี้ของแต่ง สี่เจ็ดมาอีกแล้วครับ โชคดีมากครับเมียเราไม่อยู่ <laughs> เขามาส่งแบบเมียไม่อยู่นะ <laughs> โชคดีครับก็มาส่งเมียไม่อยู่พอดี ของแต่งรถครับเพื่อนๆ <laughs> บอกแล้วมันยังไม่จบสี่เจ็ดคันนี้ มันต้องจัดไอ้สุด
โอ้
นี่ นี่นะครับ
ไม่น่าจะรับไป
จับ ผมบอกแล้วว่าของมันต้องมี <laughs> กลางหลังด้ามบานบ่นะ
อืม
ติดกลางหลังด้ามบาน
ได้ ข้าว
พร้อมขาจับ
อย่าข้าวอย่างกันกันเจ็ด
เออ
มาโอ้ย ตำ เราไปได้ไหน
โอเคปิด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  ปิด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 
ยบยบ
เออมันต้องเอาไปซ่อนเพื่อนๆ <laughs> มันต้องเอาไปซ่อน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาตั้งไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ หาไม่เจอหรอกมันไม่รู้ด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูของแต่งชิ้นต่อไปครับ ตรงนี้อะไรพี่ ว้าว อันนี้คือเสา ทำหลังคาอีกอีกสองตัวนะเดี๋ยวผมนี่มันมันมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งอันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ตรงนี้หนึ่งอันนะแล้วก็เบาะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมสีเหลือง เดี๋ยวเราก็ต้องตามสไตล์นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปซ่อนก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็บอกเมียผมวันที่ผมแต่งทีเดียวเลยนะเดี๋ยวจะเรียกเมียมาให้ถ่ายคลิปให้นะทุกคน นี่เราก็จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่กระจกนาซานะ ผมอยากจะรู้จริงวันที่ผมบอกมาถ่ายคลิปให้หน่อยจะแต่งรถเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาไงนะผมจะโดนด่าไหมนะทุกคน โอเคครับทุกคนอยู่ข้างบนเลยนะครับตอนนี้เมียเราจะไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นครับเพราะผมไม่ได้บอกเลยนะผมสั่งของแต่งอะไรมามั่งเดี๋ยวผมจะบอกเจ๊นะวันที่ผมแต่งรถพอดีนะครับผมจะให้เจ๊เป็นตากล้องนะแล้วทุกคนก็ดูว่าผมจะโดนด่าไหมนะครับเดี๋ยวถ้างั้นเรามาดูวันแต่งกันเลยนะครับวันแต่งรถนะครับว่าเจ๊จะด่าผมหรือเปล่าสี่เจ็ดจะออกมาหล่อขนาดไหนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เมียขึ้นไปดูของแต่งอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม กำลังหา <laughs> สองคนลูกครับลูกก็บอกอยู่ตอนนี้โอ้สวยแล้วโอม บอแต่งอันเดียวนี่
เสียรถไม่มีเลยยังวะ
เบียดรถไม่ได้เลยเลย
เริ่มแล้วเรา
บอแต่งบอแต่ง
ที่บ้านแล้ว
อ่า
ออกไอดีนะออกไอดีนะ
<laughs>
ออกไอดีนะ ไปตั้งที่ร้านแล้วก็ดูจัก ที่บ้าน
สองพัน
เอาออกไอดีสักทีก่อน
สองพันสอง
กินสักทีก่อน
สองพันสี่
กินสักทีก่อน
สองพันหก
ขึ้นไปเลย อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่อะไร
เนี่ยหัวไอเตกับเบียร์เตไหนแล้ว แล้วไม่บอก
บอกแล้ว
บอกว่า
บอกตั้งหน้าเลยไหวเจอ
บนหนูเล็กเจ้านี่หนูตีไม่เบียร์ชดไม่เบียร์ชดก็มาแตงอะไรเรา
<laughs>
เบียร์อีใส่มันก็ไม่ถือก็มาแตงข้าวก็ไม่ต้องกิน ไปกดบอลนู่นไปข้าวไม่ต้องกินไป
ผมอยากจะรู้จริงผมจะโดนด่าไหมนะทุกคน เฮ้ยต้องแปดบาทนี้
ไอ้แต่รวมรวมมันกี่บาทแล้ว
รวมเท่าไหร่ละครับกันเนี่ยไม่รู้รวมไปเท่าไหร่ละ
รวมรวมเป็นเบอร์เรา ห้ามเจรักเบอร์หรือไม่นุ
เออไม่ไม่แต่งอ่ะอย่างนี้ไม่แต่งอ่ะแต่งด้ามที่จินเดี๋ยวอย่างอย่างอย่างได้อย่างได้ อันนี้อันนู้นอันนั้นอันนี้อันนู้
เก็บไปได้มันก่อนไหมอมเก็บไปได้มันก่อนไหมอม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อืมโอ้ไป
<laughs> สวยแล้วโอมสวยแล้ว
อืม
ช่วยแล้วพอไปเล่ไปช่วยงามนู่โยนู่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 โยนู่ บอกันจอกกันเจ้ากำลังกากัน
เหลืออะไรเมื่อกี้จิ้งเหรอกันแล้ว อันไหนบอกแม่บอกบอกไม่เจ็บแม่เห็นไหมเอาไปแล้ว
<laughs> ก็แต่ง เอฟ ซี ขอมาโอ้ยเอาใจ เอฟ ซี หน่อย
อ่างเอฟซี
เอฟ ซี ขอมาจริง
ถ้าไม่อยากแต่งแต่งเฉยถึงอยากแต่งกันนะ อ่างเปื่อนก็ไม่ต้องใช้คนอื่นเลยเดี๋ยวตัดเบียร์นู่นน่ะแล้ว
เบียร์เบียร์เลย
เบียร์ถือปักโผมาเลย
ผมไม่ได้เลยเบียร์ถือปากันมันงบประมาณประจำวันไง
กินหวานหม้อป่ะไม่ต้องกินไล่หม้อเปลืองอืม
ไม่ได้ไม่ได้
จะเจอก็มันแต่งรถเฉยกันนั่นอืม
บอก เอฟ ซี ขอมาน้องๆ เอฟ ซี ขอพี่แต่งรถหน่อยพี่แต่งรถหน่อยพี่ก็เข้าใจว่าน้องอยากให้พี่แต่งรถไงอยากให้แต่งโจพี่ก็จัดให้แต่เมียไม่ค่อยเข้าใจอะครับทุกคน
จูมันแต่งแหละกระจอดจะได้ทำงาน ใช่ไหม
ใช่
ไอ้บ้านแต่งก็ไปเรื่อยอะไรกันได้จอดจริง
<laughs> ว้าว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  น้องบอกแม่ทำไมอ่ะว่าซื้อของแต่งรถไหม
อันนี้บอล
บอกแม่ทำไม
อันนี้บอล
<laughs> โอเคครับทุกคนไหนๆเมียก็รู้แล้วเราไปเอาของแต่งยัดรถกันเลยครับโอเคไป let's go